สวัสดีสมาชิก และ FC แฟนหวยลาวทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยลาวงวดประจำวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปเราก็จะได้เห็น ทันท่วงทีทันต่อเหตุการณ์ สิบ่ได้พลาด โอกาสเห็นตัวเลขพี่น้อง แอดก็สิลงไว้เป็นแนวทางเป็นทางเลือกสำหรับสมาชิกและ FC ผู้ติดตาม ถ้าชอบก็จังตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน สำหรับผลหวยลาวงวดที่แล้ว แตกพี่น้อง เจาะแตกนิ่นๆสายวิ่งสายรูดก็นิ่นๆมาตัวเน้น ผลหวยลาวออก 8618แอดก็เน้นให้8081พี่น้อง กะนิ่นๆเลย8118พี่น้อง ก็ถือว่า เข้าเป้าพี่น้องก็ถือว่า ทะลุเป้า เข้าตรงๆเข้าเน้นๆเข้าตัวเน้น เจาะเน้นๆ ก็ดีใจครับสมาชิก FC ผู้ที่ ตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แอดก็สิมาลงแนวทาง ของวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางถูกอกถูกใจเฮาก็จังตามพี่น้องเลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นธรรมดา เพราะเป็นการคำนวณ ความน่าจะเป็นพี่น้อง โอกาสหลุดก็มีโอกาสเข้าก็มี ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทาง ของวันที่ 31 สิงหาคม หวยลาวพี่น้อง หวยลาว งวดวันที่ 31 สิงหาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี26 27 28 29สายวิ่งสายรูดเด่น2รอง6พี่น้อง บ่ชอบตัวเด่น2ก็เอาตัวรองไปจับคือเอา6มาจับคู่ ก็จะได้6 7 6 6 6 8 6 9กันเบิ้ลพี่น้อง ติดเบิ้ลงวดนี้ก็ติดเบิ้ลไว้กันเบิ้ล ก็จะมี22 66 88พี่น้อง กับประมาณนี้ ส่วนชุดเน้น <coughs> ชุดเน้น แอดก็จะเน้นไปที่คู่เน้นพี่น้องสำหรับคู่เน้น เน้นไปคู่นี้ คู่เน้นพี่น้อง ส่วนชุด 3 ตัว แอดจับไว้เป็นแนวทางให้เป็นทางเลือกสำหรับสมาชิก FC เอาไปพิจารณาพี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ชุด 3 ตัว ก็จะได้ 8 2 8 8 2 7 8 2 2 7 2 2ก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยลาวงวดวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้อง ก็ขอให้แตกขอให้ปังๆพี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็สุกๆมันๆทุกคู่ทุกคนครับ